สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้แม่พองจะพามาชมสวนช่วงฤดูฝนนะคะ หญ้าก็จะคุมเยอะหน่อย แต่ว่าแม่พองก็อาศัยว่า ใช้ฟางค่ะมาห่มดิน พาชมไม้มงคล ชมบอนสีค่ะ ชมใกล้ๆนะคะ นี่คือถ้ามาอยู่ฝั่งนี้แม่พองก็ เปลี่ยนดินค่ะ เปลี่ยนดินให้เขา บอนสีจะยุบตัวลงหัวค่ะ ลงหัวเสร็จก็จะขึ้นมาใหม่ บอนสีนี่แข็งแรงทุกต้นนะคะ มีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่อีกฝั่ง เดี๋ยววันหลังแม่พองจะพาไปชมค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะแม่พองก็ เลี้ยงน้องธาวินไปด้วย แล้วก็ทำสวนคลายเครียดนะคะ สะสมพันไม้ให้มากที่สุดค่ะ วันนี้จะพาชม ข้างๆสวนไปก่อนนะคะ นี่ คือสีผสมของเรา นี่เป็นดินปลูกของแม่พองค่ะ สถานที่ทำงานของแม่พองนะคะ นี่ว่านสี่ทิศ นี่ก็ ว่านเข้าพรรษาค่ะกำลังออกดอกเลย นี่งานแม่พองเช้านี้ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ